สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา cover เพลงละเมอครับของ The Jack ครับผม พวกเราวงอะไรครับผม
วงสะ
LLC ครับผม
RLT ครับผม วันนี้ก็จะมาร้องเพลงละเมอ <laughs> วงสองรอบแล้วพี่
เอาใหม่เอา
<laughs> พร้อมยังครับผม
ไม่มีแป๊บนึงครับยังไม่ได้แนะนำตัวครับแป๊บนึง
เอานะครับ
ผมเคนครับผม
ผมก็สักครับแต่มี มือกีตาร์เขาไม่กล้าเข้ากล้องครับเขาเขินนะ
กูโรมี่ครับ
นี่ครับ
3 4
เผื่อว่าเธอจะยังไม่รู้
เธอ จะยังไม่
เผื่อว่าเธอยังไม่เข้าใจ เผื่อว่าเธอจะยังสงสัย ว่ามีใครเขาคิดถึงเธอ จ้องมองเธออยู่นะฉันมองตาม
ทอดสะพานให้เธอ
จะสุขแล้ว
นั่งยืนนอนก็เพ้อ
อยากเจอโดดกระโจนหาเธอ และนั่นเป็นฉันโอ้ที่คิดถึงเธอ ก็มีแต่ฉันโอ้ที่นอนละเมอ พี่ดุยพี่เด้อ ไม่คิดถึงเธอ ป้าหน่อยป้าแดง ก็ไม่คิดถึงเธอ รู้ไว้เสมอ โอ้ I miss you แต่พาเธอเข้าไปในฝัน เอ้า
กินได้ย่างต่อปะ
ผิดแค่อย่างก่อนนะครับ วันนี้ก็มา
ก็
เดี๋ยวปิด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 เดี๋ยว
มีเขาผิดพลาดครับ
ปิด เอากล้องอยู่ไหนวะ
รีบไปกินเนื้อย่างครับผม
เฮ้ยงงเอฟกูวะ กูเพิ่ง
เสือ
ไอ้ควาย
เสือ
ดูลายครับเพิ่งสักสดๆเมื่อกี้ครับ ด้วยกระดาษ แม่งยังติดอยู่
โชคดี